สวัสดีครับ วันนี้ร้านไชยชนะจังหวัดจันทบุรีครับผม เราจะมาแนะนำเครื่องปั่นสมูทตี้ซึ่งเป็นสินค้าที่ ขายดีมากในเวลานี้ สินค้าของเรา นะฮะ มีกำลังถึง 1,500 วัตต์ นะครับผมแล้วก็ การปั่นเนี่ยจะได้เนื้องาน ปั่นน้ำแข็งได้ละเอียดนะฮะ สำหรับอุปกรณ์ที่ให้มากับเครื่องปั่นตัวนี้นะครับ มันก็จะมีฝานะฮะมีจุกมีโถนะครับจุกนี่ เวลาปั่นจริงๆไม่ค่อยได้ใช้เพราะเราจะใช้กระบองไว้คนมันจะมีกระบองให้นะครับผมเวลาปั่นก็กระบองใส่ไป นะครับผม หลังจากเราเสียบแล้วเราจะเปิดสวิตช์นะครับผม เปิดปุ๊บเนี่ยนะครับ จะหมุนเลยแล้วจะมีเสียงดังหน่อย สามารถเร่งได้ระหว่างการปั่น เบาได้เร่งได้นะครับผม แล้วก็ตัวใบมีดจะมี6ใบมีด นะครับแล้วก็มีสวิตช์ปั่นด่วน คือกระแทกน้ำแข็งที่มันก้อนใหญ่ๆนะฮะใช้ตัวนี้เลย นะครับแล้วก็ด้วยพลังของมอเตอร์เนี่ยหมุนนาทีละ 27,000 รอบ นะครับผมแล้วก็ การปั่นเนี่ยปั่นนานๆยังไงก็ไม่เป็นไรครับเพราะมีตัวระบบ safety คือระบบตัดไฟถ้าหากว่ามันร้อนจัดมันจะตัดไฟเองนะครับไม่มีปัญหาเรื่องมอเตอร์ไหม้นะครับผม ถ้าท่านสนใจเครื่องปั่นสมูทตี้นาโนเทค010 1,500 วัตต์นะครับสนใจก็ติดต่อมาได้เลยครับเบอร์โทรศัพท์ขึ้นอยู่หน้าเว็บแล้วครับผมสินค้ามีพร้อมส่งครับขอบคุณมากครับ